ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกคนนะครับพบกับเรือสำเภาโชคลาภนะ วันนี้นะครับห่างหายกันไปหลายวันนะ วันนี้มาพบกับ นี่เลยการตัดเอ่อขั้นตอนการตัด แบบนะครับตั้งแต่ แรกเริ่มเลยนะวันนี้เราจะ มาต่อ เรือสำเภาจีนนะครับเป็นสำเภาจีนเหลี่ยมนี่ไงครับตรงตรงกงเขานะที่มาที่ไปที่ว่าเขาเรียกว่า สำเภาจีนเหลี่ยมนะสำเภาจีนเหลี่ยมเนี่ยจะอยู่ในช่วง อ่ารัช สมัยรัชกาล รัชกาลที่สองถึงรัชกาลที่สามนะครับถ้าเทียบกับ อ่า ประเทศไทยของเราแล้วนะครับก็คือหลังจากที่หมด ในยุคของ อ่า ชุดกองเรือมหาสมบัตินะครับของราชวงศ์หมิงนะ ก็เขาทำการ รื้อระบบนะของกองเรือใหม่ทั้งหมดนะครับก็คือไม่ให้ กองเรือของไม่ใช่กองเรือไม่ให้เรือแต่ละลำของของประเทศจีนนั้นนะครับให้มีเสาเกินสามใบสามสามเสานะครับ หรือสามใบนั่นเองนะครับคือตอนนี้ ตอนนี้จะเป็นเรือ standard เลยนะครับที่ในสมัยนั้นนะครับจะเป็น หนึ่งใบสองใบหรือสามใบก็คือจะใช้เป็นพื้นฐาน เป็นพื้นฐานกงตัวนี้ทั้งหมดนะครับก็จะมีทั้งหมดสาม <coughs> ขออภัยนะครับ จะมีทั้งหมดสามลำเลยนะครับ ใช้นะกงตัวนี้เลยนะครับอันนี้ก็ เป็นนะเป็น ลูกศิษย์นะครับของอาจารย์นะท่านได้วาดแบบเอาไว้นะครับเขียนซะสวยเลยสำเภาจีนนะครับถ้าผมจำชื่อไม่ผิดน่าจะเป็นเฮียชิกนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเฮียชิกเอาไว้ด้วยนะครับว่า เฮียชิกได้ ถ่ายเอกสารเอาไว้แล้วก็ทำการถ่ายกันมาหลายๆรุ่นนะครับอ่ะทีนี้ แต่ก่อนที่จะเราจะมา ตัดแบบกันนะครับนะนี่ผมผมจะให้ดู อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะนี่เลยนะครับ เป็นอุปกรณ์นะในการทำเรือนะครับ ว่า เรือสำเภาจีนนะครับลำที่ที่ผมจะขึ้นนี้นะ ก็คือจะมี จะมีอุปกรณ์นะครับจะมีอุปกรณ์แค่นี้เลยนะเนี่ยนะ จะมีแค่แค่นี้เท่านั้นเองนะครับถ้า ถ้าเกิดนะครับ จนจบนะจนจนจบคลิปจนจบถึงกับขึ้นขึ้นใบเลยนะครับ ถ้ามีอุปกรณ์เกินไปกว่านี้นะครับ นะ ผมยินดีที่จะ ให้เรือลำนั้นกับคนที่มาบอกว่าเออ มีอุปกรณ์เกิน จากนี้นะครับนะนะ ยกเว้นยกเว้นใบนะครับยกเว้นใบเรือและใบเรือนี่เราเรา เราไปให้เขาเย็บมานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างอย่างไม้บรรทัดเนี่ยนะ ก็จะมีจะมีหลายหลายแบบนะครับก็ก็เป็นว่าเป็นไม้บรรทัดก็แล้วกันนะครับ ในในบางครั้งผมผมไปหยิบอันนี้มานะบางวันผมไปหยิบอันนี้มานะก็อนุโลมผมบ้างนะครับ หรือหรือจะเป็นอ่าครีมนะเป็นครีมเขียวนะครับบางวันใช้อันนี้นะบางอีกวัน ใช้อีกอันหนึ่งอ่ะ มันไม่ใช่นี่ครับว่าอ้าวโอ้ก็อนุโลมผมนิดนึงนะครับนะ ทีนี้เราจะมาไล่กันเลยนะครับว่าว่าใช้อะไรบ้างนะ ขั้นตอนแรกเลยสำสำคัญเลย ครีมนะตระกูลครีมนะ ครีมปากแบนนะครับ ครีมตัดนะครับครีมตัดหรือครีมเนี่ยเนี่ยเนี่ยครีมตัดนะครับติดตัดไม้ตัดเชือกนะ แหนบนะครับแหนบ แหนบก็จะมี เนี่ยแหนบนะครับ แหนบหรือครีมเนี่ยปากคีบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เรียกกันไปต่างๆนานานะครับตามตามถนัดนะครับ เอาเป็นว่า ในเรื่องของภาษานั้นผมอาจจะสื่อสารได้ ไม่เต็มที่นะครับ นะอยากจะให้ดูไปด้วยนะครับว่าเออแบบเนี้ยนะ บางที่อาจจะเรียกแหนบบางที่อาจจะเรียกเรียกคีบนะครับนะ ก็ก็แล้วแต่นะครับนะ ไม้บรรทัดนะครับไม้บรรทัดเป็นแบบไหนก็ได้นะครับแต่แนะนำก็คือ ซ้ายกับขวาเนี่ยให้ ให้เขาเป็นนะ ให้เขาเป็นตัว อ่า ฝั่งเดียวกันนะครับเนี่ยนะ ฝั่งนี้ก็ เส้นเส้นเหมือนกันนะครับอ่า ข้ามไปนะนี่ นี่อุปกรณ์เสริมนะ มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับดีเนียเวอร์เนียเวอร์เนีย อันนี้องศานะครับนะองศา นะ ตะไบนะครับอ่าตะไบ นะตะไบเหลี่ยมนะครับ ตะไบท้องปิงนะครับ มีดนะ วันนี้มาให้ดูสามเล่มเลยนะครับ แนะนำนะ สามสิบองศานะครับแบบนี้ ผมก็ไม่ค่อยถนัดเหมือนกันนะแต่ว่าวันนี้ เดี๋ยวจะลองเอามาตัดแบบดูนะครับพอดีมีนะ ดินสอนะครับอ่าดินสอ แล้วก็ปากกานะ ปากกามาด้วยปากกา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 อ่านะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยวันนี้ไม่เห็นมีปากกาเลยว่านะ ปัดนะครับอ่า ตัวปิ้นนะนี่ สว่านนะครับ สว่านอ่าสว่านมือนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยตัวร้อยกว่าบาทครับใช้งานได้เหมือนกันนะผมว่าแรงดีนะเนี่ย ใช้ถนัดมือด้วยเบานะครับ นะ แล้วก็นี่นะนี่กาวนะครับ อันนี้เหล็กเหล็กงัด อ่าหินเจียนะครับหินเจียนี่ก็จะมีเบอร์ร้อยร้อยยี่สิบสองร้อยสี่สิบแล้วก็สามร้อยหกสิบนะครับ สว่านนะครับสว่านมือนะนะ แนบนะครับที่คีบ คลิปเออ สักอย่างหนึ่ง <laughs> ยาดมนะ ไว้เวลาคิดอะไรไม่ออกสองปืด วาบวาบ นะ มาทีนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคมาต่อกันมีแค่นี้จริงๆนะครับอุปกรณ์ที่ที่ทำที่ทำเรือมีแค่นี้จริงๆเลยนะอย่างเนี่ยนะเนี่ยลำนี้นะครับ ยกเว้น ยกเว้นอะไรยกเว้นขาตั้งกับการแปรไม้นะครับเนี่ยก็คือจะใช้ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยนะ เดี๋ยว พรุ่งนี้ทำสีแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะครับเป็นสำเภาจีนฮ่องกงนะครับขนาดสี่สิบสองเซนติเมตรนะครับ ทีนี้นะเรากลับมาที่สำเภาจีนกัน กันหน่อยนะครับกันต่อนะ ที่อาจจะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ยืดยาวไปหน่อยนะไม่ไม่ไม่ยืดยาวหรอก แค่นี้แค่นี้นะครับ อ่า ทีนี้ฮะ กระดาษนะ เราก็เอากระดาษแข็งแบบไหนก็ได้นะครับนี่เพื่อ ประหยัดหรือว่าเพื่อ save cost นะครับขอเดี๋ยวขอปัด แมงก่อนนะ นี่ พอหลังจากที่ได้แบบมาแล้วนะครับนะถ้า ท่านใดนะสนอกสนใจนะ เดี๋ยวผมส่งแบบไปให้เลยนะครับ นะเนี่ย แล้วเรามาทำ เรามาสร้างไปพร้อมกันนะครับนะ นี่ เอาทีละเบอร์นะครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งก่อนนะ เบอร์หนึ่งมาแปะตรงนี้นะ อื้อหือ มันจะใช้นานคิดเอา นี่ อันนี้ทำยังไงเหรอนี่ใบเลื่อยนะครับก็ เอาไป เจียกับหินเจียนะครับลบลบคมนะลบคมให้เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถที่จะเป็น งาน อเนกประสงค์ของเราได้เลยนะครับ ปาดปืดนะ จบไหม อืม อืม เบอร์หนึ่งนะ ผมเดี๋ยวผมขออนุญาต ตัด ไปเลยนะตัดทีเดียวเลยนะดีกว่าเนาะ เราจะได้เอามาเรียง เรียงถูก เดี๋ยวรอผมก่อนนะ อ่ะโอเคนะครับตัดแยกออกมาเป็นชิ้นใครชิ้นมันแล้วนะครับไม่ได้ ไม่ได้ไปเอาเครื่องมืออื่นนะเอาแต่ไอ้นี่นะ <laughs> บอกก่อน นะครับเดี๋ยวจะมาจ้องว่าเออเฮ้ยนะ ทีนี้นะครับ ในการทำคลิปของผมนะครับเดี๋ยวเราทำไปด้วยคุยไปด้วยเลยเนาะ ผมขออนุญาต ไม่ตัดต่อนะครับผม นะขอ ขอเรียน ตามตรงนะครับว่าในเรื่องด้วยเวลานะครับผมไม่ค่อย มีเยอะ อย่างแต่ก่อนแล้วนะครับผมเจียดเวลาวันละประมาณ ครึ่งนะชั่วโมงหรือ หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับมามาสอนนะครับให้ ให้ทุกคนนั้น คนที่สนใจนะครับที่ที่จะมาเรียนเรือนะครับก็ได้มีโอกาสได้เปิดโอกาสให้ทุกคน นะได้เข้ามา ศึกษาแล้วก็ เรียนต่อเรือไปไปพร้อมกันนะครับไม่มีไม่มีห่วงวิชานะครับ เพราะว่า เออผมผมกล้านะ ผมกล้าที่จะพูดตรงนี้ได้เลยนะครับว่างาน ที่เป็นเรือสำเภานะครับแบบแบบนี้นะครับ ผมพูดถึงในในประเทศไทยนะครับ ในประเทศไทยแทบ แทบจะไม่มีนะครับ ผมนี่น่าจะอยู่หนึ่งใน น่าจะหนึ่งในสิบนะครับ หรือหนึ่งในยี่สิบนะ ขอขอขอเป็นหนึ่งในยี่สิบดีกว่านะครับหนึ่งในสิบนี่มันจะ กดดันตัวเองเกินไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ นะการรับประกันได้เลยนะครับว่า ไม่ งานแบบนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนทำนะครับไม่ไม่ไม่รู้ด้วยเหตุใดนะครับ มันยากเหรอผมก็ว่าไม่ยากนะ งานมันเพียงแต่ว่างานเขาจุกจิกแล้วก็งานเขาละเอียด มันมีหลายขั้นตอนแค่นั้นเองนะครับ ไม่เหมือนกับ งานอย่างอย่างอื่น นะครับในสาขาวิชาอย่างอื่นเขานะครับแต่ว่า อันนี้ง่ายนะแต่แต่รายละเอียดด้วยรายละเอียดและ อาจจะเป็นที่ว่ารายละเอียดแล้วก็ดีเทล ของเขานั้นด้วยละมั้งนะที่ทำให้หลายๆคน ไม่ ไม่อยู่ต่อนะครับไม่อยู่ต่อในสาย งานและสายชีพอาชีพนี้นะครับ เออ ผมก็ ด้วยตัวของผมเองนั้นผม ผมก็มีสมาชิกอยู่ นะครับ สามถึงสี่ คนนะครับก็ ทำกันทุกวันนะครับก็เขาเรียกว่าอะไร เอ่อออเดอร์มาตลอดนะครับออเดอร์บางทีก็ออเดอร์มาเป็นชุดก็มีนะครับช่วง ปีใหม่นี่ ออเดอร์แบบเยอะมากนะครับ เรียกได้ว่าเปิด โอ ที กันทำกันถึง สามทุ่มสี่ทุ่มกันเลยทีเดียวนะครับ นั่นแหละก็อยากอยากจะให้ มาเรียนกันนะ คือ ไม่ต้องไปไปคิดหรอกครับว่าเออทำ ทำได้แล้วจะเอาไปขายที่ไหนนะ มา ขอขอขอเถอะครับขอให้ทำก่อนนะครับขอให้ทำก่อนขอให้มีผลงาน ผลผลงานออกมาก่อน เพราะว่างานพวกนี้นะครับเขาเขามี เขามีตลาด รออยู่แล้วนะครับ และมีคนต้องการ เรือนะครับ มีต้องความต้องการ ที่ ที่สูงนะครับที่สูงพอ พอสมควรเลยนะครับ ในอย่างอย่างบางคนนะครับ ที่ ที่มาดีลงานกับผมนะครับเขา เขาเรียกว่าอะไรนะ เออเขาอาจจะเป็นพ่อค้าคนกลางนะเราเราเราพูดกันในในส่วนของ การค้าขายนะครับการค้าขายในชีวิตจริงเลยนะเขาเขาก็อาชีพเขานะครับเขาก็ เอ่อ นำเรือผมไปนะครับแล้วเขาก็ไปขายต่อ แบบนั้นก็มีนะครับนะเขาก็ มาเรามาดิว เขาก็มาขอดิวนะครับมาขอดิวราคานะว่า แบบนี้นะเออขอขอไปทำราคาเท่านี้ได้ไหมนะ ถ้าถ้าเกิดนะครับผมผมไหวนะผม ผมก็ให้เขาไปนะครับนั่นแหละ ก็เป็นประมาณนั้นนะครับมีเยอะนะครับ ความความต้องการของของลูกค้านะเยอะ เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ จะเสร็จแล้ว ถ้ารอแห้งจะรอแห้งจะจะจะนานหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวปึ๊บ อืม ถ้ามีแดดนะ พึ่งแดดแป๊บเดียวนะครับแห้งเลย กาวกาวลาเท็กซ์ ไม่ ไม่ไม่นานนะครับ ไม่นานไม่นานก็แห้งนะครับ ตรงนี้น่าจะพอสมควรแล้วนะครับ ใครที่เรียน ต่อเรือฉลอมมาพร้อมกันนะยัง ขอปรับนิดนึงนะครับ ปรับให้มันต่างๆหน่อย เรียนต่อเรือฉลอมมาใครใครยังจำได้บ้างนะครับว่า แบบนี้ควรจะทำยังไง แบบนี้ควรจะทำยังไง <laughs> ขอขอเปลี่ยนนะขอเปลี่ยนเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้ผมจะถนัดมือมากกว่านะอันนี้สิบห้า นะครับอันนี้ยี่สิบ อันนี้ สามสิบนะ ผมผมถนัด ตัวสิบห้ามากกว่านะครับ อ่าใครเรียนต่อเรือฉลอมมาแล้วนะที่ ลำที่ผ่านมานะครับจำได้ไหมว่า เรานะครับจะจะทำยังไงต่อนะ นะครับพอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะ นะ พอได้แบบนี้เสร็จนะครับจำจำได้ไหมว่าเรา เราทำกันแบบไหนนะครับนะ นี่นะครับเรา ตัวตรงกลางนะครับตัวตรงกลางตรงนี้นะครับชืบนี่เราเรากรีดนะ เบาๆนะครับอย่า อย่าแรงจนทำให้เขาขาดนะครับกรีดเบาๆนะ พอให้เขาเป็นร่องนะครับพอที่จะให้เขาพับได้นะครับ ทีนี้เราจะมาเรียน ความสมมาตรกันนะครับ นี่นะ ชึบนะครับ ตัดด้านบนนะครับ ชืดอุ๊ยยังไม่แห้ง งามละงามละยังไม่แห้ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมไป เป่าพัดลมก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะแห้งแล้วครับ ไปแอบ ไปแอบใช้ไดมาเป่ากงเอานะครับใช้ได ไดร้อนเป่ารีบรีบหลายปกติแล้วถ้าถ้าไม่รีบนะครับเราสามารถที่จะตากแดดได้นะครับทีนี้แห้งแล้วนะครับ เบอร์เบอร์หนึ่งที่ติดเมื่อกี้นี้นะ ทีนี้เอาเราเราตัดนะครับตัดตัดให้ขาดนะครับ วิ่งยาวมาเลยนะครับ พอพอตัดด้านบนนะพอตัดด้านบน เสร็จแล้วนะครับเราก็เราพับนะครับ เราพับแล้วเราบังคับนะครับ บังคับทางด้านบนนะ เนี่ย ให้เขานะครับ ให้เขาเสมอกันนะเนี่ย นะครับ เขาเสมอกันเสร็จปุ๊บมานะนี่ เราหันหน้ามานะครับ ตัวหนังสือ นะจะอยู่ทาง ทางขวานะครับ เราตัด ทุกอันนะให้เราตัดด้านซ้ายนะครับ ทำฝั่งเดียวกันนะครับ จับนะ กดลงไปนะครับกดลงไปแล้วก็ลาก ลากเบาๆก่อนนะครับ ลากเบาๆก่อนหนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ สี่รอบนะครับทีนี้เขาจะเท่ากันซ้ายกับขวา นะครับ อ่าเป็นไง นะครับนะ เห็นไหมครับจะจะสังเกตเห็นนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่านะ เนี่ยฝั่งนี้นะ เขาจะมีเกินมานะครับเห็นเห็นหรือเปล่าเอ่ย เห็นไหมเนี่ย บางทีการการถ่ายเอกสารการถ่ายเอกสารนะครับ จะมีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อไม่ได้มาตรฐานของเครื่องถ่ายเอกสารนะครับก็คือเครื่องเครื่องปริ้นนะครับ ก็คือเราเรา อย่างที่บอกนะครับอย่าอย่าไว้ใจกงนะครับอย่าไว้ใจกงให้ ให้เรานั้นทำทำแบบนี้นะครับนะให้เราทำแบบนี้นะให้ให้เราเทียบนะครับเนี่ย ให้ซ้ายกับขวานะเขาให้เขาเสมอกันนะครับนะ เสร็จแล้วครับเบอร์หนึ่ง นี่มาเบอร์สองต่อนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ กรีดเบาๆนะ ปื๊ดหนึ่ง ทำเสียงด้วยก็ได้นะครับปื๊ดนะ ปื๊ดนะ อันนี้เบาๆเบาๆเลยนะครับอย่าอย่าอย่ารุนแรงนะครับอย่ารุนแรง โอ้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  เห็นไหม พูดไม่ได้เลยคุยไม่ได้เลยนะครับ เสมอนะ ตรงนี้เขาเสมอนะครับ นะครับก็ ค่อยๆวางนะครับค่อยๆวางค่อยๆกรีด เมื่อกี้พอดี เอ่อ เวลาของการถ่ายวิดีโอเขาเขาเด้งนะครับก็ทำการถ่ายใหม่นะ ชืดนะครับทำเสียงด้วยก็ได้นะครับกรีดเบาๆนะครับ นะ นะ จีนเหลี่ยมจีนเหลี่ยมนี่ตัด เขาเรียกว่าอะไรนะตัดตัดกงนะตัดกงได้ได้ง่ายนะครับทีนี้ ด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยเขา เขาจะเหมือนกันแล้วนะครับนะ เอาไว้ต่อที่เหลือนี่ นะที่เหลือนี่ก็ ตัด ตัดกันเองนะครับตัดกันเองบ้างนะครับไม่ต้องให้ผม ตัดให้ดูทุกทุกอันก็ได้นะครับนะ เนื่องด้วยเวลานะครับนะเดี๋ยวจะนานเกินไปเดี๋ยวจะจะเป็นการ จะเป็นการเบื่อนะ ก็ เอาเป็นว่านะครับ ตัด แปะ นะ แล้วก็ทำให้แห้งนะครับ แล้วก็มากรีดตรงกลางแล้วก็มากรีดด้านบนนะครับนะ ที่ตรงเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นนะครับแล้วก็ค่อยๆ พับนะครับ นะแล้วก็ ดูตรงนี้นะครับให้เขาเสมอกันนะครับ เสร็จแล้ว ก็มาปาดค่อยๆปาดนะครับ อย่าอย่าออกแรง อย่าออกแรงเยอะนะครับ เดี๋ยวใบมีดจะหักใส่หรือว่า กระดาษจะ ยับ แล้วก็ มันจะไม่ได้สเปคนะครับ เนี่ยกรีดเบาๆนะครับ โอเคนะ ต่อไปนี้ก็จะเริ่ม สัญญานะครับ แต่อาจจะทำไม่ได้ตามสัญญานะ จะพยายามมาทุกวันนะครับ มาทุกวันมา ต่อเรือสำเภาจีนไปพร้อมกันนะครับ ก็สำหรับ วันนี้ ตอนแรกนะครับ ก็ขอเป็นกำลัง <laughs> เฮ้ยขอเป็น กำลังใจนะครับ ให้กับคนที่จะมาเรียนต่อเรือสำเภานะครับ ไปพร้อมกันนะ เป็นเรือสำเภาจีนแผ่นดินใหญ่นะ ถ้าท่านใดสนอกสนใจนะครับ ที่อยากที่จะมีเรือสำเภาเอาไว้ในครอบครองนะครับ หรือเป็นของขวัญของฝาก ก็สามารถโทรมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สาม หก แปด หก แปด สาม สาม นะครับ หรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี ที่รัตเตอร์นะครับ ไลน์เดิมนะครับ ไอ ดี ไลน์ R A T T D R นะครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากครับผม สวัสดีครับ